การปรากฏตัวของพลายจ่าย่นในปีนี้ นี่คือช้างหนุ่มที่ตาบอดข้างซ้ายแต่ไม่เคยอาภัพความรักเลย เหตุการณ์เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ในระหว่างที่ แอดมินกำลังที่จะขับรถ กลับมายังทุ่งกวาง ก็ได้เจอกับพลายจ่าย่นครับ นี่คือการพบกันครั้งแรกของปีนี้นะครับ พลายจ่าย่นเดินมาจากโป่งอาจารย์แมว ตอนนี้กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปยังผาตะแบกครับ นี่คือช้างหนุ่มที่ถูกตั้งชื่อตามลักษณะ รูปร่างนะครับ ก้นที่เหี่ยวย่น จึงเป็นที่มาของชื่อนะครับ ยังมีคอมเมนต์มาถามแอดมินนะครับว่าและคำว่าจ่ามาจากไหน อันนี้แอดมินก็ตอบไม่ได้ครับ ด้วยตาที่บอดด้านซ้ายหนึ่งข้างจากการต่อสู้กับพายโยโย่นะครับ ทำให้พายจ่าย่น มีอาการหวาดระแวงครับ มักจะเดินหลบนะครับหรือไม่ก็หากมีเสียงนิดหน่อยก็จะตื่นตระหนกครับ นี่ครับ มีอาการตื่นตระหนกและรีบเข้าไปในป่านะครับ แต่ก็หากินอยู่ริมถนนนะครับในจุดที่ รู้สึกถึงความปลอดภัย ตอนนี้ก็กินอยู่ริมถนนนะครับ ในขณะที่รถยนต์ก็แล่นผ่านไปมาแต่อย่างน้อยพายจ่าย่นก็ รู้ถึงความปลอดภัยครับ จากนั้นก็ค่อยเดินเลาะไปตามริม ถนนนะครับ แล้วก็กินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับภาพอาจจะ มืดนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับจะสังเกตที่บริเวณก้นนะครับ ย่นมากนะครับ นี่คือตาด้านซ้ายนะครับบอดสนิทนะครับ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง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 
น่าสงสารครับ แต่เป็นช้างหนุ่มที่นิสัยค่อนข้างดีนะครับ แอดมินตามพายจ่าย่นมา ที่บริเวณโป่งชมรมเพื่อนก็ ขึ้นค่อมพังสาวแล้วก็ดูเหมือนพังสาวจะให้ความรักความเอ็นดูพายจ่าย่นมากนะครับ และที่น่าทึ่งก็คือ ที่บริเวณโป่งอาจารย์แมวครับ พายจ่าย่นรับบทบาท เป็นพ่อเลี้ยงลูกช้างน้อยนะครับ หยอกเล่นกับลูกช้างน้อยจนแม่พัง ไว้วางใจ เป็นภาพที่สวยงามและ น่าทึ่งอย่างมากครับ สำหรับพายจ่าย่นถึงแม้จะอาภัพ สายตานะครับและก็ค่อนข้างที่จะอยู่อย่างหวาดระแวง แต่ในเรื่องของความรักนั้นไม่ได้อาภัพเลยนะครับ เป็นที่ไว้วางใจของพังสาวอย่างมากรวมทั้งลูกช้างน้อยที่มากับแม่ช้างนะครับ ต่างให้ความรักและพายจ่าย่นก็เอ็นดูเป็นอย่างมากครับ นี่ครับก็กินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกนะครับ หลังจากเหตุการณ์ในวันนี้ข่าวของพายจ่าย่นก็เงียบหายไปนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรกและก็ไม่ได้พบกันอีกเลยครับ ปกติแล้วพายจ่าย่นก็จะเดินยาวเหมือนกันนะครับ เดินตามถนน แต่ในปีนี้เดินในระยะสั้นๆ แล้วก็หายเงียบเข้าไปในป่าครับ ตอนนี้ก็ข่าวของพายโยโย่ปรากฏตัวนะครับ แต่แอดมินก็ยังไม่ได้ภาพของพายโยโย่นะครับ พายโยโย่ก็คือคู่กรณีของพายจ่าย่นนี่เองครับ ถึงแม้จะเป็นช้างหนุ่มที่ตาบอดหนึ่งข้าง และอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ แต่ในเรื่องของความรักแล้ว พายจ่าย่นนั้นไม่เคยอาภัพรักและก็อยู่ในโขลงอย่างมีความสุขครับ